สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆกันอีกสักครั้งนะครับ วันนี้ผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็มาปิดงาน power อะไร A1 นะครับของลูกค้านี่นะรอเลยรอเลยนะครับ ก็ อะไร อะไร โดนบันดาลให้แกยกมานะครับ ก็มันพังไงนะครับ <laughs> มันพังแล้วก็ไม่อึดนะครับ ก็ของเดิม นะครับของเดิมเป็น TDA นะครับ2030 นะครับ นะเป็นบิตนะครับ TDA 2030 บิตนะครับก็นี่ของเดิมมันนะครับบอร์ดเดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ sink ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะลูกค้าไปได้มาไงไม่รู้นะครับล่วงไปเลยนะครับสองข้างนะครับเสียหายสองข้างนะครับผมก็เลยถามว่าลูกค้าขับดอกอะไรยังไงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้าก็บอกว่า ให้ข้อมูลมานะครับดอกลำโพงเท่านี้นี่นี่นะครับผมก็เลยว่ามีงบเท่าไหร่ มีงบ พอได้นะครับวางต่างโป๊ะโอเครู้เรื่องครับยกทิ้งเลย <laughs> นะครับก็ถอดชุด output ของแกนะครับออกเลยนะครับของเก่ามันนะออกเลยนะครับCA 20ออกเลยนะครับลง class D นะครับ100นะครับคูณ2นะครับข้างละ100วัตต์นะครับเนี่ยตัวนี้ข้างเอ้ยล้อตัวนี้ข้างละ50นะครับไม่ใช่ข้าง100นะครับข้างละ50วัตต์นะครับถ้าข้างละ100จะใหญ่กว่านี้นะครับข้างละ50วัตต์ให้มัน นะครับให้วงจรไม่ให้มันนะ <laughs> ให้เขานะครับ ก็คือง่ายคือ หม้อแปลงเดิมนะครับ ชุดนะครับชุด Input นะครับด้านหลังเนี่ยกับชุดภาคจ่ายไฟนะครับนะใช้ของเดิมนะครับแต่ว่าจะเพิ่ม capa อีกสักตัวหนึ่งพอดีอัดแล้วมันตกนะครับไฟตกหล่นเหลือ 13 จุดกว่าๆนะครับจาก 16 โวลต์นะครับนะเดี๋ยวจะเพิ่ม capa ให้แกสักลูกหนึ่ง นะครับแต่ชุดทางนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับก็ตัดภาคขยายของมันออกนะครับเอาเฉพาะ ภาคจ่ายไฟ สัญญาณ Input Output นะครับมาแล้วก็ดึงมานี่เลยครับดึงมาเข้า class D นะครับข้างละ50 วัตต์นะครับก็ดึงไฟมานะครับดึงสัญญาณ Input ของเสียงนะครับมาเข้าวงจรนะครับแล้วก็ลากลำโพงออกไปนะครับสเตอริโอซ้ายขวานะครับ Modify pre นะครับ Modify ส่วนนี้นะครับ pre tone นะครับให้เสียงดีขึ้นนะครับนะอ่ะตอนนี้ฟังเสียงได้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่ม capa ที่หลังแล้วกันนะครับ ฟังเสียงได้อยู่นะครับเดี๋ยว ปรับไฟหน่อยมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ นะครับ balance นะครับ balance ไปแล้วนะครับไม่มีแล้วครับ balance โบไปแล้วนะครับ <laughs> มีแค่ volume เท่านั้นนะครับนะขออนุญาตปิดก่อน เดี๋ยวมันจะดูดนะครับปิดกันนี้ปุ๊บปั๊บนิดหน่อยนะครับเพราะ protect มันไม่มีนะครับ protect มันจะช้าหน่อยๆนะครับนะชุดไมโครโฟนเช็คเรียบร้อยครับใช้งานได้ดีนะครับลูกค้าเอาไปเสียบกีตาร์โปร่งนะครับใช้งานนะครับก็ เอา balance ออกเรียบร้อยนะครับปรับแต่งจูนเสียงตรงชุด pre-tone ให้มันตรงนี้ให้มันแจ่มขึ้นมานะครับให้มันใสให้มันแจ่มๆขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับขออย่าเปิดเครื่องเลย นะครับ เปิดเครื่องก็ใช้งานได้นะครับปรับกล้องมุมกว้างนะครับ รีโมทไปไหนหาเพลงก่อน สัก10สัก10สัก10 10เพลงอะไรวะ อยากฟังอ้นแคนเขียวอะ โอ้โห100 100 1อ๋อ18 140โอ้โหงานเข้าแน่ งานเข้าถอย 80เพลงเหรอ หาเพลงอ้นไม่เจอ200เอา <laughs> หาเพลงก่อนโอ้ไม่ได้เตรียมเพลงมาเลย ปัญหาคือมันไม่ได้เตรียมเพลงไว้เนี่ยแหละ จะไปตายแน่เนี่ย อาการนี้แน่เลย นั่นไงตายชัวร์ สาวหนังไม่อยากเปิดตอนช่วงนี้โอ้500เพลง ถอยโอ้โหแม่งเพลงแต่ละเพลง <laughs> 500ช่วง500ขอโทษทีนะจะช้าตรงหาเพลงนี่แหละ โอ้เพลงอย่างนี้โดนแน่ๆโดนลิขสิทธิ์แน่ๆเฮ้ยเพลงนี้ไม่น่าโดนเว้ย มาแล้วเว้ย เล่นสดมาแล้ว ถอยไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> เล่นสดเมื่อกี้ดังเดียว ไหนวะ500ป่ะ53นี่สติง505จำได้ อ้าวโอเค โอ้โห ใส่กิ๊กใส่เย็นแซกเลย <laughs>
You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold.
งานเสียงดีไหมถูกใจไหมโอ้โหดีเดิมไหม
ดีครับ
<laughs>
So I don't want you to get words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this Lovers in the night, poets sunrise.
เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างละ50 วัตต์เองนะครับ ลูกค้าถูกใจไปแล้วเสียงดีเสียงดี อ่ะข้างนี้
I wanna know the part of me that you will never die. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Oh yeah.
โอ้ ดังถูกใจถูกใจเลย ต้องถอยไปเยอะๆสักประมาณ450แล้วมั่งเพลงเยอะจัดนะหาไม่เจอ400เอา บะเอกราชไปแล้ว <laughs> 300เออ โอ้โห โอ้ ลูกทุ่งก็โดนแน่ๆ น่าอยู่ประมาณ180แล้วมั้ง เนี่ยพวกถอยไปเยอะเพลงเยอะ โอ้โหสุดยอด <chuckles> โอ้โดนอย่างเงี้ยโดนลิขสิทธิ์แน่นอน โอ้สาวหนังก็สาวหนังวะ <chuckles> สาวหนังก็ได้ โอ้เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวเราไปเช็คไฟนะไฟเหลือเท่าไหร่ จะคีบยังไงวะเนี่ย นะยิ้มริมหน่อย เอาที่กลับจะขึ้นไหมวะเนี่ย ขึ้นไหมอ่ะได้อยู่ได้ นี่ดูไฟนะครับถ้ายังไม่เปิดเสียงนะนี่ไม่เปิดเสียง 16.3 โวลต์นะครับนะยังไม่เปิดเสียงนะพอเปิดเสียงแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ครับ13 จุดกว่า ตกเยอะ ตกเยอะ ตกเยอะอยู่
160 130
<laughs> อ้าวก็ รู้เรื่องกันนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มคาปาให้พี่แกสัก2ลูกนะครับนะก็เอาเป็นว่านะเท่านี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วเนาะ <laughs> นะ TikTok ก็ลงได้พอดีเลยนะไม่เกิน10นาทีนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายครับรัฐเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีก็ งาน modify นะครับตามงบนะครับโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับโอเคก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม